โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่หลาวแสนเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยวันนี้พี่จะมาสอน login นะครับเพื่อจะลุ้นรับเพชร 5,600 เพชรกันไปฟรีๆเลยนะครับเราก็จะมีโน้ตบุ๊กมีคู่หูฟรีๆถาวรนะครับที่เกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire วันนี้พี่ก็รีบมาอัปเดตให้เลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่ไม่อยากพลาดย้ำว่าวันนี้วันสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเพจน็อกนะครับเขามีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแบบไม่ใช่สปอนเซอร์เข้าพี่นะและที่สำคัญเลยไม่ใช่เว็บสุ่มด้วย ไม่ใช่เว็บสุ่มนะเพราะว่าพี่เลิกรับไปนานแล้วนะครับแล้วก็จะไม่รับอีกต่อไปนั่นเองนะครับนอกจากเป็นพวกเพจเติมเพชรอะไรประมาณนั้นพี่จะรับอยู่นะครับแต่ว่าพวก เว็บสุ่มพี่ไม่รับแล้วนะครับไม่รับอีกเลยนะครับโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับแต่ว่าในส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรม login เพื่อจะรับเพชรแล้วก็สุ่มรับเพชรนั่นเองนะครับ นะครับแต่ว่าไม่ใช่เว็บสุ่มนะมันเป็นของเพจน็อกเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่ามันเป็นกิจกรรมยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่มีกิจกรรมใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ดูก่อนมีกิจกรรมหนึ่ง นี่มีกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่พามาดูสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีอันนึงนะครับมีกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นี่เลยสะสมโทเค็นแรกเลยมีการันตีชุดด้วยนั่นเองนะครับ อยู่ในส่วนตู้ Lucky Royale เลยนะครับนี่เป็นชุดนี้ ถ้าใครดวงไม่ดีคือเราจะได้เป็นโทเค็นนะครับสามารถเอามาแลกชุดได้นั่นเองนะครับก็จะสามารถแลกได้ในช่องไหนเอ่ยข้างล่างปะเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะครับผม ข้างล่างปะข้างล่างปะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ น่าจะอยู่แถวนี้แหละมันหายไปไหนวะน้อมันหายไปไหนมันหายไปไหน นี่ไงนะครับช่องนี้นะครับชุดนี้150โทเค็นนะครับชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายก็150เหมือนกันนะครับลองลงมานะครับชุดสีม่วงน้ำเงินนะครับใช้120โทเค็นนะครับทั้งชายและหญิงเลยนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับใช้100โทเค็นนั่นเองนะครับทั้งชายและหญิงแล้วก็จะมี ice wall นะครับนี่นะครับใช้กี่โทเค็น ใช้30นะครับ airboard นะครับใช้20นะครับร่มใช้20กระเป๋าใช้30นะครับส่วนรูปโปรไฟล์ พื้นหลังเนี่ยใช้อย่างละ10นะครับแล้วก็ skin ปืนถาวรนะครับ AC8 เอ้ยไม่ใช่ K98 นะครับ K98 ใช้140นะครับแล้วก็ skin ปืน P90 เนี่ยใช้140นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีสามารถแลกเพชรม่วงได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดส่วนกิจกรรม Top Up ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ Top Up เติมครบ199เพชรรับไปเลยนะครับ ice wall ตัวนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับสวยจัดนะครับแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าเติมเว็บไหนปลอดภัยพี่แนะนำเลยเว็บเติมเกม .com นะครับการันตีจาก GM การันตีจากเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับเติมผ่าน UID ปลอดภัย 100% นะครับไม่เพชรแดงแน่นอน 100% นะครับการันตีจากช่องพี่ด้วย นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับใครอยากได้เพชรเนี่ยอยากมีเพชรเยอะๆแบบพี่หน่อยปะเห็นเพชรพี่ปะ82,000อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับว่า เขาหากันยังไงแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวพี่จะพามาดูทางด้านของเพจที่เขาโพสต์ไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นเพจ noxplayer ประเทศไทยเลย นะครับนี่เลยนะครับกงล้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับการชิงโชคที่ชนะ 100% ห้ามพลาดเลยนะครับ login นะครับครบ6วันนะครับย้ำว่า login ครบ6วันนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่มีถึงวันที่4ก็คือเริ่ม login วันนี้นะครับก็คือถึงวันที่4จะ6วันพอดีพี่เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยโอกาสสุดท้ายมาถึงแล้วนะครับส่วนของรางวัลนี่เลยมีโน้ตบุ๊กมีเพชร100เพชรฟรีๆมีลุ้นเพชร 5,600 เพชรฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ลบโฆษณานะครับน็อก1วันนะครับสิทธิ์ลบโฆษณาน็อกเป็น1เดือนนั่นเองแล้วก็จะมีคู่หู Free Fire ถาวรด้วยแล้วก็จะมีโน้ตบุ๊ก1เครื่องฟรีๆเลยนะทีนี้ กิจกรรมนี้มันเล่นยังไงมาเดี๋ยวพี่จะเปิดวิธีเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับผมนี่เลยนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Nox ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม Nox ใน PC นะครับใครที่มี PC ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม Nox มาได้เลยนะครับพอโหลดเสร็จนะครับมาหน้าแรกยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะเด้งอันนี้ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เห็นปะนี่ นะครับเดี๋ยวพี่เปิดจอจริงให้ดูอันนี้เป็นภาพนะจอจริงจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันเขียนว่าโน้ตบุ๊ก gaming ส่งฟรีเข้าร่วมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับนี่นะครับที่วงแดงไว้ไหนปะนี่กดเข้ามาปุ๊บกดเข้าไปเป็นยังไงครับผมกดเข้าไปจนแบบนี้ หน้าตากิจกรรมเป็นแบบนี้เลยฉลองครบรอบ5ปีของ Free Fire นะครับรับจิ๊บ เพียงบน noxplayer นะครับผมเพียบอ่านผิด <laughs> รับจิ๊บเพียบบน noxplayer นั่นเองเข้ามาหน้าแรกนะครับผมพอเรากดอันนี้เข้ามาเห็นไหมแดงๆเข้ามาแล้วใช่ไหมมันจะเป็นหน้านี้นะครับอันนี้ภาพไม่เต็มนะภาพไม่เต็มนะก็คือให้เรากด Google Login ให้เราใส่ Gmail อีเมลของเราล็อกอินเข้ามานะครับพอล็อกอินเสร็จทำยังไงต่อนะครับมันจะขึ้นมา6อันแบบนี้นะครับมันจะขึ้นมา6อันแบบนี้เลยนะครับทีนี้เราก็เลือกล็อกอินนะครับเลือกอันแรกเลยนะครับล็อกอินจนครบ6วัน1วันล็อกอินได้1ครั้งนะครับก็จะเป็นวันนี้วันที่เท่าไหร่30ใช่ไหม30 31นะครับ1 2 3 4เห็นไหมมันหมดกิจกรรมวันที่4พอดี มันจะครบ6วันพอดีเลยพี่จึงบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบมากดล็อกอินแล้วก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับพอเรากดล็อกอินเสร็จทำไงต่อก็คือปล่อยเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีอันนึงเด้งขึ้นมานะครับเป็นอันนี้ อันนี้เราสามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่แล้วข้อดีคืออะไรนะครับใส่แล้วเนี่ยก็คือนะครับเราได้ของรางวัลก็คือสิทธิ์ลบโฆษณาน็อก1วันนะครับเราสามารถใส่ได้ใส่เป็น Gmail ของเราได้หรือว่าไม่ต้องการก็กดยกเลิกไปได้นั่นเองนะครับก็ไม่มีผลอะไรนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้กงล้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลยละกันนะครับอ่ะอันนี้เข้าแบบในโปรแกรมจำลองตัวจริงเลยกดเข้าไปที่กิจกรรมปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าเว็บไซต์นะครับอันนี้พี่ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเห็นปะก็จะมีกติกาบอกอะไรทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมอันนี้พี่ล็อกอินไป2วันละนะก็คือพี่ขาดอีก4วันนะครับพี่ขาดอีก4วันก็คือจะครบ6วันนะครับพี่จะสามารถหมุนกงล้อตัวนี้ได้ กงล้อตัวนี้ก็จะมีของรางวัล6อย่างด้วยกันนะครับที่เกี่ยวกับ Free Fire 3อย่างนะครับนอกนั้นก็จะเป็นโน้ตบุ๊กเป็นสิทธิ์ลบโฆษณานะครับประมาณนี้นะครับพี่ก็อยากได้เพชรไม่อยากได้เพชรก็อยากได้โน้ตบุ๊กอ่ะแค่นั้นแหละนะครับผมอันนี้ย้ำว่าไม่ใช่สปอนเซอร์เข้าพี่นะครับพี่แบบเต็มใจที่จะมาสอนน้องๆนะเพื่อน้องๆอยากได้เพชรนั่นเองนะครับก็คร่าวๆมานี้อันนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์เลยที่เด้งออกมาจาก ตัวโปรแกรมจำลองนะครับที่เรากดจากโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมถ้าใครล็อกอินเสร็จแล้วก็คือแค่นั้นแหละเสร็จนะครับวันหลังเราก็มาล็อกอินใหม่นะครับเข้ามาเหมือนเดิมกดโปรแกรมจำลองน็อกเข้ามาแล้วก็กดที่รูปโน้ตบุ๊กแล้วก็มากดล็อกอินสีทองทองตรงนี้นะครับ ตรงไหนอะตรงนี้ นี่ นะครับเข้ามาวันที่2ก็กดล็อกอินเข้ามาวันที่3ก็กดล็อกอินที่4กดล็อกอิน5ล็อกอิน6ล็อกอินแค่นี้เสร็จพอเราล็อกอินครบเนี่ยแค่นั้นแหละนะครับเราก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับเราก็สามารถสุ่มวงล้อตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาลุ้นอีกรอบนึงว่าเราจะได้อะไรแค่นั้นนะง่ายๆเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยแล้วก็ที่สำคัญย้ำไว้ตรงนี้นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่จะมาล็อกอินนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ครบนะครับถ้าเราล็อกอินพรุ่งนี้เริ่ม1เนี่ยมันจะหมดกิจกรรมก่อนเพราะว่ามันหมดวันที่4กันยายนนั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ